นี่ครับถึงแล้วครับวัดธาตุน้อย ก็ อ้าวฮิตาชิครับโอ้ สี่ห้าศูนย์เก้า
จะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี
มาแล้วครับขบวนที่สี่สิบแปด อัสตอม มาสโลมาเลยครับผม เดี๋ยวเราจะโดยสาร ไปกับขบวนนี้นะครับ อัลสตอมครับ โอ้โหนี่เป็นไงแล้ว สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้า
อ่าเตรียมลงกันแล้ว
โอ้ ท้ายว่างอ่ะ
หายจะถึงเราแล้ว
ไปครับขึ้นรถครับ
ที่นี่สถานีหาดใหญ่ ที่นี่สถานีหาดใหญ่
ครับตอนนี้เราก็อยู่บนขบวนที่ สี่สิบแปด ธรรมดา ก็ปลายทางของเราคือพัทลุงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่พัทลุง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนขบวนรถธรรมดานะครับ วันนี้รู้สึกว่าคนจะคึกคักเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะ อ่า วิวริมหน้าต่างกับขบวนธรรมดาที่ สี่สิบแปด กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ชมไป ครั้งนั้น วันนี้เราจะรีวิวที่หาดใหญ่ครับ สักครู่ ครับขบวนธรรมดาที่ สี่สิบแปด ก็ออกจากสถานีหาดใหญ่นะครับ สถานีต่อไปจะเป็นสถานีตินลาน หยิบยกเก็บบรรยากาศมาให้สหายมิตรรักแฟนรถไฟได้ชมกันครับ ที่นี่ สถานีชุมทางหาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ กับ ขบวนที่ สี่สิบแปด กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอกันที่
ไปครับเดินทางต่อนะครับ
สถานี พัทลุง
รถท้องถิ่นขบวนที่สี่สี่แปด
จี เอ ครับมิกกี้เมาส์สี่ห้าห้าสามครับ เมื่อ เมื่อก่อนอยู่ประจำการอยู่ที่ทุ่งส่งนะครับตอนนี้ก็มาหาดใหญ่แล้ว นี่เป็นบรรยากาศสถานี ชุมทางหาดใหญ่ตามคำขอ ของมิตรรักแฟนรถไฟ หลายๆท่านที่ขอกันมาครับ เดี๋ยวก็ จะมีคลิป
เดี๋ยวไปลงพัทลุงนะครับ
อีกคลิปหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการรีวิวสถานีพัทลุง
ท้องฟ้า ถ้าตกลงมาใต้เลย
เดี๋ยวเราจะไปสถานีพัทลุงกันเดี๋ยวอีกสักครู่
เราก็ตกมาหน่อย
ไปเจอกันที่พัทลุงครับ
ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ ริมหน้าต่างนะครับ ระหว่างเดินทางไปพัทลุงกันนะครับ
อ๋อลีกับอ่ารถ อัดหิน อ่าเป็นบรรยากาศหยิบยก มาให้สหายได้ชมกัน อ๋อสถานีควนเนียง ที่นี่สถานีควนเนียง นู่นสถานีอยู่ด้านนู้นคนไม่มีพอดี สถานีควนเนียงโรงเก็บปูนครับ
ลีกนี้ไงมันมีรถลีก
อืม
ไม่รู้ขบวนอะไร
เดี๋ยวจะมีรถลีกกันนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะลีกกับขบวนอะไร นี่ <coughs> อันนี้เราก็ จะมีรถด่วนมานะครับ เป็น อัลสตอม เครื่อง ที พี ยู สี่หนึ่งสามสี่ สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกเป็น ขบวนที่ สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก ขบวนที่สี่สี่เจ็ด ก็ก็ต้องขอจบคลิป เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับบรรยากาศสถานีพัทลุง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฉันด้วยฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิป มีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามไปชมคลิปต่อไป บรรยากาศสถานีพัทลุงครับ ขอบคุณสหายที่ติดตาม
อ่าเปิดไฟแล้วครับ
อ้าวเอาต้อมครับโอ้มองไม่เห็นตัวเลขโอ้ยถลอก ถลอกปอกเปิกหมด อ่าไม่รักษาเลยอะต้อม ขบวนที่สี่ห้าห้า นครศรีธรรมราช สุไหงโกลก ใช่ป่ะใช่สุไหงโกลกป่ะ
ยะลา
ยะลา ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตาม